Action.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอของทางร้านของเราเจ๊บุ๋มดอนกลางขายโจ๊กและเกาเหลาตามตลาดนัดทั่วไปนะคะ วันนี้เรามีเมนูเสริม เมนูเสริมของเราก็คือวันนี้เราจะแนะนำน้ำยาข้าวปุ้น ใส่ดอกงิ้วแอบดอกงิ้วที่คุณเคยปีนแล้วอาจจะไม่ได้ปีนเพราะหนามหมด วันนี้ส่วนผสมของเรามีเอ่อข่าตะไคร้ เอ่อหอมกระเทียมพริกโขกรวมด้วยกัน ให้เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเตรียมน้ำให้เดือดแล้วต้มลงหม้อเลย ใส่ลงไปลงหม้อ พอเดือดแล้ว พอโมโหแล้ว พอโมโหสุดๆ เราก็เริ่มเตรียมที่จะใส่ ใบมะกรูด แล้วก็นี่ที่ขาดไม่ได้เลย น้ำปลาแดกนัวๆค่ะ น้ำปลาแดกไทยบ้านดอน หรือน้ำปลาร้าไทยบ้านดอนนี่เอง เห็นแล้วคุณจะติดใจทำอะไรก็อร่อยนะคะน้ำปลาแดกไทยบ้านดอน เมื่อเราปรุงรสใส่ น้ำปลาร้าแล้วเราก็ใส่ปลาโขกลงไป ใส่กระชายโขกลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วย เฮโรอีนค่ะ เฮโรอีนของเรามี อย่างนี้ ใส่ รสดี ลงไปด้วยเพื่อความเข้มข้นของอ รสชาตินะคะ แล้วก็ตามด้วยผงนัว อยากแซ่บหลายใส่หลายค่ะแซ่บน้อยใส่น้อยค่ะ อยากลนหลายใส่หลายๆค่ะ อันนี้ เสร็จแล้ว เราก็ตามด้วย ใบมะกรูดนะคะโรยลงไปเลยค่ะ เพื่อความหอมกรุ่นของน้ำปลาแดกได้กลิ่นไหมคะได้กลิ่นไหมคะ อ๋อ ยังไม่ได้กลิ่นเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราจะ เติมณตอนนี้ ใครที่ปีนต้นงิ้วไปไม่ต้องเสียใจนะคะต้นงิ้วเราไม่ค่อยมีแล้วเพราะเราได้ตัดดอกของมันมา ตำใส่ในใส่ในน้ำยาปลาร้าน้ำยาปลาแดกน้ำยาลาวของเราแล้วเรียบร้อยเสียใจด้วยนะคะคนที่ไม่ได้ไปปีนต้นงิ้ว ตอนนี้เราทำการใส่เลยจ้า ใส่เลยเอ่อดอกงิ้วเนี่ยทำยากหากินยากมากแล้วก็อร่อยเคี่ยวไว้พักหนึ่งนะจ๊ะ แล้วเปิดไฟขึ้นนิดนึง เพื่อให้ น้ำมันโมโหค่ะ ต่อจากนั้นเราก็นี่เลย วันนี้แม่ค้าเป็นนักเลงไปฆ่าคนตายมาได้เลือดมาค่ะ เลือดมาตะกร้าหนึ่งใส่ลงไปเลยค่ะ
พามพามพาม
ไม่ใส่เลือดไม่เข้มข้นไม่อร่อยค่ะ กินแล้วไม่รู้จักรสชาติ อ่าต่อไป เราก็จะตามด้วย พริกแดง โขกลงในครกเลยนะคะ สามทีพอค่ะอย่าไปโขกเยอะ สามทีพอค่ะ เพราะว่า สามทีคือวันทูคออะไรก็อร่อยค่ะ เสร็จแล้วจกเลยค่ะจกเลยจกใส่เลยเพื่อความสวยงามค่ะ
ร้ายกาจจริง
อ่า เสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะตามด้วย เอ่ออันสุดท้ายนะคะอันนี้คือ ความหอมละมุน หรือเขาเรียกอย่างหนึ่งสมุนไพรไทยบ้านเรา ต้นหอมผักชีแต่ว่า ผักชีมาอยู่นี่แล้วเพราะว่า ทำไมถึงเป็นผักชีเพราะไม่ใช่ผักผักค่ะ ต่อไป
ไม่ทันน่ะไม่ทันผักพักคืออะไร
ผักชี ไม่ใช่แม่ชี เพราะว่า มันเป็นผักชีไม่ใช่ผักผักค่ะ
เดี๋ยวไม่ขำเดี๋ยวไม่ขำ
โอเค ต่อไปเราทำการเชือดโอ้ยไม่ใช่ หั่นค่ะหั่น หั่นต้นหอมผักผักนะคะ อ๋อผักชีค่ะพูดผิด หั่นเลยค่ะ ชัวชัวชัวไม่ต้องกลัวมันเจ็บจ้ะ นี่เราหั่นเลย หั่นแล้วเราก็ โบ๊ะมันไปเลยค่ะ เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยน้ำยาป่า ดอกงิ้วกินกับขนมจีนหรืออีสานก็จะเรียกว่าข้าวปุ้นจ้า เดี๋ยวแม่ครัวจะเอาหน้าให้ดูนะจ้าว่าหน้ามันเป็นแบบไหน นี่จ้า จ้าหอมหอมยั่วๆจ้า นี่จ้า โอเคค่ะตอนนี้เราก็ เอ่อทำน้ำยาป่าเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวหน้าเจอกับเจ๊บุ๋มร้านโจ๊กเลือดหมูใหม่นะคะสนับสนุนโดยน้ำปลาร้าไทยบ้านดอนจ้าบ๊ายบายค่ะ